สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับผมมื้อนี้ครับมาแล้วครับอาจารย์นิรนามครับผมงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมหกหกครับผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำส่วนตัวเลขสีเขาหรือบ่เขาอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงงวดที่แล้วเลขยังบ่เขาเนาะแนวมันมาเบิ่นเนาะหกหกกับศูนย์สอง งวดนี้ครับบ่แน่ครับ อาจจะแตกสองโตอาจจะแตกสามโตก็ได้ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงมื้อนี้พอเพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า พอเพิ่นสิบ่ว่างเพิ่นก็เลยฝากเอาให้มาก่อน ตอนแรกเพิ่นว่าสิเอาไว้ให้พระที่สอง พระที่สองบ่าวหนองว่า มันสิจ่อโพด พระที่สองมันสิตรงกันกับวันที่สิบ สิบสี่บ่ บ่าวหนองว่ามันสิจ่อโพดก็เลยว่าเอามาเลยว่าซั่น อ้าวเพิ่นว่าก็ลองมึงเด้อลองพิจารณาเบิ่งแต่คันเลขบ่เข้าอย่าว่าพอเด้เพิ่นว่าเลขบ่เข้าอย่าว่าพอเด้พอให้มาก็มันเป็นแนวทางเนาะบ่าวหนองก็ว่าจักสิว่าจังไดมัน มันมันว่ากันบ่ได้ดอก ตัวเลขตัวนี้เนาะ แต่ว่าบ่าวหนองก็ว่า งวดนี้จังไดก็ให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อพอเด้อว่าซั่น เพิ่นว่าก็บ่ฮู้คือกันแหละเนาะว่าซั่น <laughs> เพิ่นให้มาคือเก่าครับ เพิ่นให้มาคือเก่า เพิ่นให้มา แถวบน เอาแถวบนก่อนแถวบนเดี๋ยวบ่าวหนองก็สิแปลตัวเลขให้คือเก่า เออเดี๋ยวพอเพิ่นฝากบอกอยู่เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวอีกบ่โดน ก็จะได้เห็นหลวงปู่สวงแหละเพิ่นว่าอีกบ่โดนแล้วก็จะได้เห็นหลวงปู่สวงเพราะว่า ได้เฮ็ดร่วมกัน พอนิรนามบ่าวหนองแล้วก็ พี่สาวทางไกลแล้วก็ เอฟ ซี ที่เพิ่นมีความ ศรัทธาในองค์หลวงปู่สวง ก็ซอยกันครับซอยกัน จะได้กัน ขอขอบพระคุณอนุโมทนาบุญมาในที่นี้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวอีกบ่โดนครับก็จะได้เห็น หลวงปู่สวงกระท่อมปลายหน้าบ้านบ่าวหนองครับผม มางวดนี้ครับเลขอาจารย์นิรนามครับผม เพิ่นให้มา คือเก่าครับ ตรงกลางเพิ่นเขียนเขียนศูนย์ ตรงกลางเพิ่นเขียนศูนย์แล้วก็พอแล้วก็รอน้องก็ถามอยู่พอศูนย์สิมีอยู่บ่งวดนี้ ก็บ่ฮู้คือกันล่ะเพิ่นว่าบ่ฮู้คือกันแต่ว่า เพิ่นเขียนมาบ่าวน้องก็เอาตามเพิ่น ห้าสองหก เบิ่งไปนำนะครับเด้อเบิ่งไปนำ ห้าสองหก แล้วก็แปดหนึ่งเก้าอยู่แถวล่าง ทั้งตั้งลงมากะ สองศูนย์หนึ่ง ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อผู้ใดมักเลขตัวใดก็ซื้อเอาตัวนั้น แต่ถามว่าบ่าวหนองมีเลขบ่าวหนองบ่อยู่ในนี้ เลขบ่าวหน่อง มีครับ มีเลขไอ้ไข่ เลขไอ้ไข่อยู่นี่แปดหนึ่ง เลขปิงปองเพิ่นน่ะแปดหนึ่ง บ่าวหน่องซื้อไว้แล้วแปดหนึ่ง บ่มีก็คือเก้าสาม เก้าสามเลขธูปไอ้ไข่เก้าเก้าสาม เลขธูปไอ้ไข่เก้าเก้าสามบ่าวหน่องซื้ออยู่เด้อ เก้าเก้า บ่าวหน่องก็ซื้อไว้เก้าเก้า หกเก้าเก้าหกนี่ล่ะ แล้วก็เก้าสามสามเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็เก้าสองสองเก้านี่บ่าวหน่องซื้อไว้ อันนี้คือเลขที่บ่าวหน่องมักนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องสิอัดคลิปลงให้อีกเทื่อนึงบ่อัดกับบ่าวหน่องก็สิเว้า อยู่นี่ล่ะ อ่าลองเพิ่นนะครับเด้อลองครับเลขอาจารย์นิรนามมักนำกันบ่ คันมักก็ซื้อไว้เนาะครับเนาะ คันบ่มักก็บ่เป็นหยังผ่านได้เบิ่งเป็นแนวทางครับผม บางคนก็ว่าพอเราคือบ่จับคู่ให้แน่ เราก็ คือว่าล่ะเราก็ว่าโชคไผโชคมันหมานไผหมานมันแต่ว่าเลขเบิ้ลแล้วผัดมักหาหาบัดนี้ พอแล้วผัดมักหาหางวดที่แล้วเพิ่นบอกมาโค้งสุดท้ายหกหกกับเจ็ดเจ็ด งวดสุดท้ายนะโค้งสุดท้ายบ่าวหนองบ่ได้เอาเว้าลงคลิปเพราะว่า บ่าวหนองเป็นไข้ก่อนก็เลยบ่ได้เอาเว้าลงคลิป แต่ว่าเลขเบิ้ลเพิ่นผัดมักหาหาว่าซั่น ก็เลยว่ามันสิเบิ้ลอีกอยู่บ่ล่ะ ก็บ่ฮู้ล่ะแต่ว่าหังมัก แล้วว่าเรามักเราก็ซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบบ่หาหา เห็นน้ำเพิ่นอยู่ ลองมาครับเด้อเลขอาจารย์นิรนามครับงวดวันที่สิบหกตุลาหกหกครับผม หาหยังหาสองก็งามเด้ หาสองหกสองหาหกก็งาม ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์แปด หรือสิเป็น กับเจ็ดกับหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้อีหยังมันก็เกิดขึ้นในเบิดครับผม แต่ว่างามเด้สองศูนย์หนึ่งก็งาม ถ้าเลขสามโตเด้ถ้าเลขติดศูนย์ถ้าเลขติดศูนย์บ่าวหนองมักอยู่เด้ ศูนย์เก้าแปดนี่มักอยู่กับศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแปดนี่บ่าวหนองมักอยู่งามงาม กับบ่แน่ได้ครับเลขงวดนี้ อาจสิมีก็ได้เด้ บางหันสองศูนย์สองมันบ่ สองศูนย์สองบ่แน่ได้มันอาจสิลดแต้มหนึ่งก็ได้หรือสิ เพิ่มแต้มหนึ่งก็ได้อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด นะครับเนาะลองครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งเลขอาจารย์นิรนามครับงวดวันที่สิบหกตุลาหกหกครับผม พอเราฝากมาบอกว่า อันองค์หลวงปู่นั่น เดี๋ยวเฮาก็สิได้มาไหว้มากราบกัน จังใดก็ลอง และค่อยติดตามนะครับเนาะ แต่ว่างวดนี้เฮามาเบิ่งเลขพอกันไปก่อน บ่าวน้องก็ถามอยู่ว่าพ่อบ่ฝันบ่เพิ่นว่ายังเลย ตอนนี้ยังบ่ทันได้ฝัน เดี๋ยวถ้าฝัน เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าจังซี่ อ่ะงวดนี้เป็นจังไดมักบ่ครับเลขอาจารย์นิรนามงวดวันที่สิบหกตุลาหกหก ผู้ใดมักเลขสองโตก็ซื้อสองโตไผมักซื้อสามโตก็ซื้อสามโต บ่แน่เด้เลขที่จับอาจสิมา สามโตท้ายก็ได้หรือสิมาสามโตหน้าหรือจะอาจมาสองโตท้าย อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่สิบหกตุลาหกหกครับผม หลายคนถามมา เดี๋ยวบ่าวหน่อง ก็ถามมาแล้วว่าบ่าวหน่องฝันบ่แต่ว่าจักสิว่าฝันหรือจังใดแต่มื้อที่ บ่าวหน่องไปนอนอยู่โรงพยาบาลน่ะ บ่าวหน่องฝันอยู่แต่ว่า บ่ทันได้เอามาบอกสู่ฟังก็ว่าที่ถาเบิ่งว่าสิฝันอีกบ่บ่ฝันครับตั้งแต่พุ่น เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาบอกสู่ฟังว่าความฝันที่บ่าวหน่องฝันอยู่โรงพยาบาลฝันแบบใด แต่มื้อนี้เอาเลขอาจารย์นิรนามก่อนเนาะมันสิหลายโตมันสิสับสนนะครับเนาะ เลขตารางอาจารย์นิรนามก็เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะมักบ่ มักก็ซื้อไว้บ่มักก็ผ่านได้ครับบ่ว่ากัน งวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับฝนตกบ่อยบ่าวหน่องว่าสิไป บัญจบกเกมทันได้ไปเพราะว่าฝนตกเนาะ บางคนก็ว่ามันก็ไปได้อยู่ดอกอันมีรถยนต์แหละก็ไปได้แม่นอยู่ครับแต่ว่า คันอยากไปก็อยากไปแบบให้มัน อิหยังอ่ะ ทางสว่างเสวย แต่บ่แน่ครับงวดนี้บ่าวหน่องบ่ฮู้ว่าบ่าวหน่องสิได้ไปวัดป่าปากโดมบ่เด้อ เพราะว่างวดว่าหันบ่าวหน่องจุดธูปได้เก้าเก้าสอง หรือหกหกสองบ่าวหน่องก็แปะตัวเลขไว้อยู่ บ่าวหน่องก็ถือหกหกเนาะครับเนาะ หกหกสองแล้วก็ ศูนย์สอง ศูนย์สองก็เลขรถทะเบียนอีหลาหน่อย เก้าเก้าศูนย์สองแต่งวดนี้บ่าวหน่องซื้อ ตามก็คือเก้าเก้าหกเก้า อันนี้บ่าวหน่องยังตามอยู่ เก้าเก้านี่บ่าวหน่องยังตามอยู่ ศูนย์สองก็ออกไปแล้ว เหลือเก้าเก้าหกเก้า เก้าสองนี่บ่ทันออกเด้ เก้าสองหกสอง ยังบ่ทันออก คันมี คันมักก็ซื้อติดติดไว้นี่เด้อครับเด้อจังใดก็ มารับโชคไปนำกัน งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกหก เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม เห็นกันแล้วครับเลขอาจารย์นิรนามทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาบางคนก็สิว่าบ่าวหน่องคือเว้าสิเมื่อยๆแท้ ยังเมื่อยๆอยู่ครับช่วงนี้จักจะเป็นหยังดอกยังเป็นเมื่อยๆเพลียๆอยู่ หรือว่านอนดึกนะบ่ นอนดึกล่ะคือ จังไดกะ ให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ